สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Enterprise ADI วันนี้ผมจะมาเล่นแกนบูสายพีนัว บลัดปะทะกับนารุคามิสายใหม่ สายโบวิ่งนะครับโบวิ่งรีเวิร์สเริ่ม นารุเริ่มก่อนละกัน ได้จัวผ่าน รอ รอได้ทิกเกอร์ เออ ได้จัวคลิกชิล สกิล เสิร์ชกองหนึ่งใบลงดอก คิงเทนจะขึ้น จากนั้นโซบัสหนึ่งด้วยสกิล ชุบแล้วบวกหมื่น แปดพันตี การ์ด ได้เช็ค ไม่มีทิกเกอร์ คลิปสองตีแวน ปล่อย ก็เทิร์นรอ ได้เป็นโวเทจฮอร์น จากนั้น เก้าพัน โจมตี ได้เช็ค ฮิล ฟื้นฟูหนึ่งดาเมจ ดาเมจเช็ค แจนดอเอาจริงๆ ไอ้เด็กแกนบูนี่ก็สนามอารมณ์ชั้นดีของไอ้นี่โดยเฉพาะแกนบูสายที่ไม่มีลบบอร์ดตัวเอง ได้เป็นคอลัมบาร์บาร์หนึ่ง เสิร์ช บัญชีลงดอก แล้วก็ชุบแม่งเลย คอกริชเชด ทิ้งมือหนึ่งใบ โม่สอง เอาพิโนนัวขึ้นมือ แยกทิกเกอร์แป๊บ แกนบูสายนี้ได้กับทิกเกอร์ในดอก คอบัญชี เก้าพันตี ไม่เอา ไว้อะไว้นี่แหละ เก้าพันตี บวกหมื่นตลอดเทิร์น ได้เช็ค ไม่มีทิกเกอร์ ยี่สิบสองตีขอห้าพัน เลนนู้นพลังไม่ถึงนั้นปล่อย ดอพลังแวนถึงยี่สิบเก้า โม่สอง โม่เจอทิกเกอร์ รีทายแล้วจั่วหนึ่ง มืออย่างนะ มีดรอปทั้งหมดหกใบ พลังยังไม่บวกใช่ไหม ต้องมีดรอปสิบ สิบเจ็ดตีว่าว แล้วก็โม่สอง แล้วก็ผ่าน รอ แล้วเป็น Eraser Roving Sword Dragon เออเดี๋ยว ไม่ใช่สิวะ เนี่ยเซลทูดีๆคุณจะเฉียงทำไม จั่ว คอเฮเลนา คอสปาร์คเลน คอมันเชียนอาร์ต คัตเตอร์บาร์หนึ่ง โซบาร์หนึ่ง บาย จากนั้นชุบฟินิก สกิลของโววิ่ง สามารถเสิร์ชนี่ได้ ขอไม่เสิร์ช บวกหมื่นให้กับ บวกหมื่นให้สปาร์คเลนดากอน จากนั้นสกิลของเฮเลนา โซบาร์หนึ่ง หายหนึ่งแดม เอ๊ะ บวกหมื่นให้มาเชียนอาร์คดีกว่า ไม่เนาะ จากนั้นยี่สิบสามตีแวน ยี่สิบสามตี ปล่อย ได้เช็ค ไม่เจอทิกเกอร์ ดาเมจเช็ค จากนั้นสิบแปดตี เขามีบายโซนหนึ่งใบ บาสหนึ่ง บาสหนึ่ง บาย มีในมือไหม ไม่มี เสิร์ชเหรอ ไม่เสิร์ชแล้วกัน บวกหมื่นให้ตัวนี้ กลายเป็นสิบเก้า แล้วก็ยี่สิบเก้า ปล่อย แล้วก็ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ การ์ด เพิ่มทิกเกอร์ในดอกก่อน การยิงปลาชิว ปลาชิวก็ได้ แต่ไม่เอา โอ้โห จั่วได้ฮิว สุดยอดจริงๆ ได้เป็นพีโนนัว อิมาเจอร์กีฟโปรเทควัน เอ๊ะเดี๋ยวนะ กาดผิด ไม่ต้องบุกพลังแถวหน้าหรอก อุ้ยโปรเทคตกโทษที กูต้องโถมไอ้พวกเฮี้ยนี่ลงดอก อ่าโถมลงดอกให้มีตัวเล่น จากนั้นคอแล้วก็คอ เดี๋ยวก็เสิร์ฟแปะนั่นได้ สิบแปดตีแวน มี trigger ในดอกแค่สองใบใช่ไหม ใช่ สิบแปดตี ปล่อย damage check ไม่เจอ trigger โม่สอง โม่เจอ trigger แถวหน้าบวกห้าพัน retire โจหนึ่ง สิบเจ็ดตี ป้องกัน สิบเจ็ดตี counter blast สอง โม่ ไม่ retire ทิ้ง แล้วก็ชุบคู่หู drop สองใบ แล้วก็จั่วสอง จากนั้น soul blast หนึ่ง โม่สอง โม่เจอ trigger ใช้งาน trigger double critical trigger อืม ให้ผลทั้งหมดตกกับแวนการ์ด สามเจ็ดเหรอ ปล่อย ไม่เจอ trigger สิบเก้าเจอที่หนึ่งลูกหยุด front หยุดทั้งกระดาน พวกนี้ตีสิบเก้าเพราะโยนพลังให้แวนหมด สิบเก้าตีเรีย ปล่อย สิบเก้าตีเรีย การ์ด stand and draw คอสเบรกไร มาจะได้กิฟต์ Excel ทู จัวหนึ่ง โอ้จัวได้ Descendant ตอนนี้นะ จากนั้น skill ลาก บายดรอปสู้แข่งสองใบ บายแบนชี กับเนโกโบน เสิร์ชจากกองมีไหมเพื่อลดพลัง สามแดมแถมมือบางด้วย และมันหมดกองแล้ว งั้น อีเรเซอร์ สปาร์คเรน กับ โววิ่งซอส บวกหมื่น คอวอเทสฮอร์น กับ โบวิ่งเซเบอร์ สกิล แล้วก็ คอวอวิ่งเซเบอร์ อีกตัว วอเทสฮอร์น ยังไม่บวก เออการ์ดของผู้เล่นคนนั้นดูบาย เออ บวกห้าพัน บ้านหนึ่ง ล็อกโบวิ่งซอส บาย หนึ่ง บายดอกอีกหนึ่ง คู่แข่งเลือก ถ้าบายทิกเกอร์ ชิลจะหายจากตัวนี้ แต่ถ้าบาย บายนอร์มอลมันจะโดนพาวเวอร์แรง งั้นบายทิกเกอร์ ชิวหายไปห้าพัน แล้วก็บายมือเพิ่มหนึ่งใบบริษัทอสูรใต้ทะเล มีไหมในกอง หรือว่าหมดแล้วอามี ลดพลังไปห้าพัน มีบวกห้าพันกับหนึ่งหมื่นอย่างละหนึ่งครั้ง โบวิ่งเซเบอร์ที่เป็นเรียบวกห้าพัน โวเทสฮอร์นบวกหนึ่งหมื่น คู่แข่งมีบายโซนทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดใบ สปาร์คเรนพลังเพิ่มขึ้น แปดพัน ใช่ไหม เออ แปดพัน โอเค เปิดฉาก ยี่สิบสี่ตี บาสหนึ่ง บาย บวกอีกหนึ่งพันละ บวกเก้าพัน ไม่เสิร์ช บวกหมื่นให้หนึ่งตัว บวกหมื่นให้ตัวนี้ อันนี้บวกไปหมื่นเก้า หมื่นเก้า หมื่นเจ็ด สามหก อันนี้ยี่สิบสี่ ป้องกัน กับมีทิกเกอร์ หกใบในดรอปโซน แล้วก็ยี่ แล้วก็ยี่สิบสองโจมตี ป้องกัน เปิดเจอฟอนต์น่าจะสยองน่าดู อันนี้สามเจ็ด อันนี้สามหก โจมตี damage check คีพลัง van สามเจ็ด quick shield แป๊บ เอานี่ไว้ไกล แล้วก็บายโซนเก้าใบ แล้วก็สองหมื่นโจมตี blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง เห็นโววิ่ง stand ทั้งบอร์ด แล้วมีสี่ dam limit break เกิด ไม่ได้บวกพลังให้ van เลย การ์ด shield เพิ่มขึ้นห้าพัน สองได้เข้า front trigger แถวหน้าบวกพลังขึ้นหนึ่งหมื่น สามสองโจมตีแวนการ์ด damage check ไม่เจอ trigger สามสี่โจมตีแวนการ์ด เดี๋ยว อันนี้เอาออกก่อน แล้วก็อันนี้ คีเซน สี่หก โจมตีแวนการ์ด โปรเทค แล้วก็สี่เจ็ดปิดฉาก มีฮิวไหม ถ้าเจอฮิวก็อาจจะพลิกเอาชนะ โอเคไม่มี สนามอารมณ์ของแท้เลย ตอนโม่ได้ double cri แล้วใช้ผล trigger นึกว่าจะตายแล้วเชียว เออก็จบไปแล้วนะครับ ใครลงเข้าไปดูก็กด sub กดไลค์ของหน่อยนะครับ กดล็อก